อย่างเงี้ยครับอย่างของรายการเนี้ยไม่แน่ใจว่าทางสองท่านมีข้อมูลไหมสรุปคือที่เขาแถลงข่าวมาผ่านทางเพจเขานี่ก็คือเขาปรับ100,000นี่คือแบ่งเป็นคู่กรณีใช่ไหมทีมหนึ่ง70,000ทีมหนึ่ง30,000อันนี้ขออนุญาตถามตรงๆไม่แน่ใจว่าทราบไหมว่าเขาจ่ายกันจริงๆใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ วันนี้ได้โทรไปถามกันแล้วนะของ
ครับ
ฝ่ายจัดเขาบอกว่าเขามีการจ่ายจริง คือเขาจ่ายมาแล้วทีมหนึ่งแต่ว่าอีกทีมหนึ่งเนี่ยเขาก็ขอหน่อยขอเวลาหน่อยแต่ว่าจะจ่ายให้เหมือนกันครับแต่ว่าทีม70,000เนี่ยจ่ายมาแล้วเรียบร้อย
อ๋อทีมที่โดนเยอะ70,000คือจ่ายแล้วไอ้ทีมหนึ่ง 30,000 อย่าง
ใช่ครับคือเขาก็มาขอโทษอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขามาแสดงความรับผิดชอบเลยว่าเขาจะจ่ายอะไรเงี้ย
เราได้ยินเสียงผู้บรรยายพูดด้วยว่า ปล่อยเลยปล่อยเลยแต่เขาเหมือนประชดนั่นแหละเอาตรงไม่มีอะไรก็
อา ครับ
ครับ
คือรู้ทั้งรู้ว่าถ้ามันมีปรับ100,000เนี่ยแล้วคุณยังทำอยู่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณต้องรับ
ครับ ผมมองว่าถ้าเราจะปรับเนี่ยควรจะปรับที่นักเตะด้วยไหม เพราะว่าตอนนี้ภาระกลายเป็นว่าเจ้าของทีมที่ไม่รู้เลยตั้งใจสร้างทีมมา
อืม
ขออนุญาตอย่างเคสเนี้ยไม่แน่ใจว่ามีข้อมูลขนาดไหนนะครับถ้าพูดได้พูดแล้วกันคือสุดท้ายเขาปรับทีมหมดดี
ครับ ใช่ครับ
เจ้าของทีมจ่าย
เจ้าของนี้ก็ต้องจ่าย
แล้วสมมติถ้าเกิดสมมตินะไปแบนนักเตะเนี่ยไม่รู้รายการนี้เขาแบนเป็นบุคคลหรือเปล่าข้างใน
แบนบุคคล
แต่ไม่รู้เขาคราวนี้
บุคคลครับ
อย่างเงี้ยแบนบุคคลคือเต็มที่ก็คือสมมตินะทีมนั้นเขาจ่าย
ครับ ครับ
นักเตะคนนั้นอาจจะออกไป
ครับ
แต่ว่าเขาอาจจะไปเล่นทีมอื่นได้ไง ถูกไหมล่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่าไม่ได้ถ้าเล่นรายการเดิมนะถ้าแบนนักเตะก็คือไปเล่นทีมไหนก็ไม่ได้
เข้าใจครับ อ๋อแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเป็นรายการที่ไม่ใช่เจ้านี้จัดได้ไหมล่ะ
ได้
เห็นไหมล่ะ
ไม่เกี่ยวมาเล่นรายการเทิร์นโปรก็ได้เพราะเราไม่ได้แบน
เห็นไหมก็ <laughs> ใช่ไงมันก็คือเหมือนกับไอ้กลุ่มนี้ก็อาจจะย้ายไปเล่นรายการทั้งสองท่านก็ได้ไง
ใช่ครับ
รายการต่อไป